สวัสดีครับพบกับการรีวิวสินค้าใหม่ๆเช่นเคยจากเว็บไซต์ thailightshop.com นะครับวันนี้ผมมีไฟฉายพวงกุญแจของ Fenix มารีวิวให้ดูนะครับเป็น Fenix รุ่น E03R นะครับ รหัสขึ้นต้นด้วยตัว E เนี่ยก็คือเป็นพวกตระกูล Economy ของ Fenix คือพูดง่ายๆว่าราคาไม่แพงแต่ว่าฟังก์ชันก็ให้มาจัดเต็มเหมือนกันนะครับตัวนี้ E03R R คือ Rechargeable นั่นหมายความว่ามันเป็น ไฟฉายพวงกุญแจแบบชาร์จได้ในตัวนะครับตัวนี้ชาร์จได้ในตัวแล้วก็มันชาร์จเป็น Type C ด้วยนะครับรุ่นนี้ชาร์จรุ่นใหม่ชาร์จได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็เป็นรุ่นที่งานสวยมากนะครับตัว body เขาจะเป็นอลูมิเนียมอลลอยเกรด AT 6061 ที่ว่าเป็นเกรดเดียวกับพวกที่ใช้ในอุตสาหกรรมทั่วไปที่เป็นโลหะงานดีนะครับเคลือบวัสดุเป็นเรียกว่าชุบแข็งวัสดุให้กันรอยขีดข่วนนะครับแล้วก็ให้ความแข็งแรงสูงน้ำหนักเบาแล้วก็ระบายความร้อนได้ดีด้วยนะครับตัวนี้บางดีด้วยนะครับตัวนี้แล้วก็ ความสว่างสูงสุดเขาอยู่ที่260ลูเมนนะครับตัวนี้แสงได้ไปได้ไกลสุด42เมตรในแลบนะครับแต่ว่าเวลาใช้งานจริงเนี่ยตัวนี้เหมาะเลยนะครับสำหรับใช้เป็นไฟฉาย ติดพวงกุญแจรถนะครับใช้ส่องในรถของในรถยนต์รอบๆรถเวลา เกิดเหตุฉุกเฉินสามารถใช้ช่วยส่องสว่างได้แล้วก็ที่สำคัญนะครับมันมีมา2หลอดนะครับตัวหนึ่งจะเป็นหลอดแสงขาวอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นหลอดแสงสีแดงนะครับแสงสีแดงก็คือใช้ในกรณีฉุกเฉินได้นะครับมันจะใช้ทั้งเปิดโหมดติดค้างสีแดงหรือ กระพริบสีแดงก็ได้นะครับแล้วก็มีโหมดแสงขาวให้เลือกใช้งานได้หลากหลายด้วยเหมือนกันนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูนิดนึงนะครับว่าตารางความสว่างด้านหลังนะครับสำคัญนิดนึงนะครับ อย่างที่บอกว่าแสงสีแดงเขาก็จะมี2รูปแบบก็คือแดงกระพริบก็คือสว่างที่4ลูเมนนะครับแล้วก็แดงติดค้างก็4ลูเมนนะครับ ส่วนโหมดแสงขาวก็จะมีตั้งแต่ Eco Low Medium แล้วก็ High นะครับ Eco เขาก็อยู่ที่5ลูเมนนะครับทุกครั้งที่เราเปิดมา Start ที่ Eco 5ลูเมนนะครับแล้วก็จะเป็นโหมด Low 30ลูเมนนะครับให้สังเกตนะครับโหมด Low 30ลูเมนเปิดได้ถึง3ชั่วโมงเลยนะครับยาวไปเลยนะครับแล้วก็ Medium 80ลูเมนได้ตั้ง1ชั่วโมง15นาทีแล้วก็โหมด High 260ลูเมนที่45นาทีมีดอกจันบอกนิดนึงว่าดอกจันก็คือขึ้นอยู่กับอุณหภูมิในขณะใช้งานนะครับมันก็จะพูดง่ายว่าเต็มที่ไม่เกิน45ลูเมนในห้องแลบเขาได้มากแค่นี้นะครับเราใช้งานเองอาจจะไม่ถึงนะครับเพราะว่ามันมีปัจจัยเรื่องความร้อนมาเกี่ยวข้องแล้วก็อุณหภูมิด้วยนะครับแต่ว่าก็ถือว่า ทำงานได้ดีนะครับเท่าที่ผมลองเปิดทดลองใช้ต่อเนื่องดูนะครับ ก็ร้อนช้านะครับแล้วก็ ความสว่างที่ได้ก็เหลือๆสำหรับการใช้งานโดยทั่วๆไปได้สบายมากเลยนะครับตัวนี้นะครับ ตัวสินค้าจะมาเฉพาะไฟฉายอย่างเดียวแล้วก็มีห่วงสแตนเลส สำหรับห้อยพวงกุญแจนะครับอันนี้คือตัวที่ผมแกะมาใช้เองนะครับแค่นี้นะครับไม่มีสายชาร์จไม่มี USB adapter ใดๆมานะครับโอเค เดี๋ยวผมจะ จัดคือทางร้านมีโปรโมชั่นนะครับ ซื้อวันนี้ก็คือจะแถมสายชาร์จ USB Type C นะครับ เพราะตัวนี้ มันเป็น ช่องชาร์จอยู่ด้านข้างนะครับ จะเป็น USB Type C นะครับ ตัวนี้นะครับ เขาไม่มีสายแถมมาแต่ว่าทางร้านก็เลยจัดโปรแถมสายแท้ให้เป็นสายชาร์จ USB Type C นะครับ แต่ไม่มีอะแดปเตอร์นะครับ ถ้าอะแดปเตอร์ใครอยากได้เพิ่มซื้อได้นะครับ ทางร้านก็ขายแค่เฉพาะรุ่นนี้ก็คือบวกไปอีก 20 บาท ก็จะได้เป็นอะแดปเตอร์ตัวนี้ขึ้นมาเพิ่มใช้งานให้ครบพร้อมใช้งานไปเลย แต่ถ้าใครที่มี USB adapter อยู่แล้วก็ไม่ต้องซื้อเพิ่มไม่ต้องซื้ออะไรทั้งสิ้น หรือเอาไปเสียบเอาสายชาร์จไปเสียบเข้ากับ power bank ที่บ้านที่มีใครมี power bank ก็ใช้ได้เลย มี USB adapter ของโทรศัพท์มือถือก็ชาร์จได้นะครับ ใช้สายชาร์จของโทรศัพท์มือถือ ถ้ามีอยู่แล้วก็มาชาร์จได้นะครับ หรือชาร์จผ่าน USB port ของคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปที่บ้านก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเค ทีนี้ให้มาดูคร่าวๆก่อนว่าตัวสินค้าถ้าอยู่ในมือนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับไซส์ เล็กแล้วก็บางงานดีนะครับ สวยมากตัวนี้นะครับ งานสวยมากนะครับ ผมต้องแกะมาใช้เองเลยเพราะว่าชอบโดยส่วนตัวนะครับ แล้วก็ ใช้ห้อยเป็นพวงกุญแจได้นะครับ ไซส์ก็ไม่ใหญ่มากอย่างที่บอกนะครับ ถ้าเราลองวัดดูก็ประมาณสัก4เซนนะครับ ประมาณยาว4เซนนะครับ กว้างก็ประมาณ2เซนนิดๆนะครับ หนาก็ประมาณเกือบ1เซนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นไซส์พวงกุญแจที่กำลังดีพกพาสะดวกนะครับ ห้อยบนพวงกุญแจรถได้สบายมากนะครับ หรือผมแนะนำนะครับ ใครไม่อยากห้อยเป็นพวงกุญแจรถห้อยเป็น เหน็บอยากได้เป็นแบบเหน็บ มันไม่มีคลิปเหน็บนะครับ แต่ตัวนี้เป็นแหนบของพระนะครับสำหรับแหนบพระเครื่องนะครับ ใครมีก็มาประยุกต์ใช้ได้นะครับนี่ฮะ ผมแนะนำเลยนะครับ ใครชอบพกแบบเหน็บนะครับนี่ฮะ สวยงามด้วยนะครับ เอาไปเหน็บกระเป๋าให้ คุณสุภาพสตรีก็ได้นะครับนี่ฮะ ห้อยไว้เลยนะครับเหน็บกับกระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกงกระเป๋าถือเป้ได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้น่าใช้นะครับ โอเค ตัวนี้ไม่ได้มีขายนะครับ แต่ว่าแนะนำเฉยๆว่าพอดีผมมีอยู่ที่บ้านอยู่แล้วก็เลยเอามาแนะนำให้ดูนะครับ โอเค ส่วนของการใช้งานนะครับ อย่างแรกเลยอย่างที่บอกว่าจะมีทั้งหลอดแสงขาวและแสงสีแดงในตัวนะครับ ช่องชาร์จ USB Type C อยู่ด้านข้างมีจุกยางกันน้ำนะครับ ตัวนี้มาตรฐานกันน้ำดีนะครับ ตัวนี้ IP เขาคือตัว IP68 นะครับ หมายถึงว่ากันฝุ่นกันน้ำ IP68 ใช้ท่ามกลางฝนตกหนักได้เลยนะครับ แต่มีข้อแม้ว่าต้องจุกยางแน่นนะครับ สังเกตนะครับว่าถ้าอย่างผมปิดคร่าวๆมันก็จะไม่แน่น มันจะเป็น มีคล้ายๆยังมีความขบกันอยู่ของตัวยางอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้งานจริงให้ดันให้สุดนะครับ เวลาถ้าต้องใช้งานเวลาเราเจอน้ำนะครับ ถ้าเลี่ยงได้ก็ดีนะครับ แต่ถ้าต้องใช้จริงๆปิดจุกยางให้แน่นที่สุดนะครับ ให้แน่นที่สุด เวลาใช้งานพยายามอย่าให้น้ำมันซึมเข้าไป แล้วก็ถ้ามีน้ำเข้าก็ให้เคาะออกแล้วก็เป่าให้แห้งนะครับ โอเค วิธีใช้งานก็ง่ายนะครับ กดปุ่มตัวปุ่มให้ดูก่อนปุ่มที่เป็นสีทองแดงตัวนี้นะครับ เขาดีไซน์พิเศษเหมือนกันนะครับ ให้มันยุบลงไปนิดหนึ่งจากตัว body โครงสร้าง body นะครับ เพื่อไม่ให้ป้องกันเผลอไปโดนปุ่มกดเองนะครับ ไม่ใช่ว่าปุ่มยื่นออกมามากเกินเวลา แตะโดนก็ติดได้เลยง่ายๆนะครับ อย่างเช่นผมสมมุตินะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Nitecore Tip SE นะครับ ให้เทียบขนาดก่อนนะครับ ขนาดของตัวนี้ใหญ่กว่า หนากว่า ยาวกว่า แต่ก็สว่างกว่านั่นเองนะครับ เพราะว่าเขาดีไซน์มาให้สำหรับ High Power อยู่แล้วนะครับตัวนี้ แต่ว่ามันก็จะพกยากกว่านิดนึงแค่นั้นเองนะครับ แต่เขามีคลิปเหน็บมาเป็นแบบนี้แถมมาให้นะครับ ปุ่มรุ่นนี้อย่างที่บอกว่าจะเป็นปุ่มแบบนูนขึ้นมานี่จะเผลอโดน ปุ่มติดเองได้ง่าย แต่เขาก็จะมีฟังก์ชันล็อกปุ่มกดให้อยู่แล้วนะครับ แต่เอามาพูดให้ฟังเฉยๆว่า การดีไซน์ของตัว E03R ตัวนี้เขาดีไซน์ได้ค่อนข้าง ดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็สามารถล็อกปุ่มกดได้ด้วยฟังก์ชันอิเล็กทรอนิกส์ double 2ครั้งเป็นการล็อกปุ่มกดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราว่ากันเรื่อง ล็อกปุ่มกดอีกทีหนึ่ง การเปิดนะครับ กดแช่ไว้ 0.5 วินาทีนะครับ 0.5 วินาทีก็คือแช่ไว้แป๊บหนึ่งนะครับ สั้นๆ มันจะติดขึ้นมาที่โหมด Eco สีแสงสีขาวก่อนด้านดอทด้านขวาด้านนี้นะครับ LED คูไว้แสงสีขาวนะครับ แล้วเมื่อกี้ถ้าใครสังเกตทันนะครับ เดี๋ยวผมปิดไปอีกที กดแช่ก็คืออีกทีหนึ่งปิด เวลาเรากดแช่เพื่อเปิดเนี่ยจะมีไฟติดที่ปุ่มตรงกลางด้วยนะครับ อยู่ที่ว่าขึ้นเป็นไฟสีอะไรและกระพริบหรือติดค้าง มันจะมีนัยยะอยู่นิดหนึ่งนะครับ ถ้าอย่างเช่นเรากด on ขึ้นมาปุ๊บติดแล้วมีไฟกระพริบสีเขียวแบบนี้นะครับ มันจะกระพริบอยู่แป๊บหนึ่งนะครับ นั่นหมายความว่ามันมีแรงดันแบตเตอรี่เหลือประมาณ 40-70% ตามคู่มือนะครับ ยังไม่เต็มนะครับ แต่ถ้าแบตเตอรี่เราเต็ม 100% ชาร์จมาเต็ม 100 พอเราเปิดใช้งานปุ๊บ หรือเรากดปิดไปแล้วเรากดเช็คแบตเตอรี่ได้นะครับ กดแตะธรรมดา 1 ครั้งโดยที่ไม่ต้องแช่ไว้นะครับ มันจะติดแค่ไฟตัวเช็คระดับแบตเตอรี่ ถ้าติดกระพริบอย่างที่บอกก็ 40-70% ที่มีแบตเตอรี่เหลืออยู่ แต่ถ้าติดเขียวติดค้างเมื่อไหร่ก็แสดงว่า 70-100% มีแบตเตอรี่พร้อมใช้ 100% เลย พูดง่าย 70-100% แต่ถ้าเป็นแดงกระพริบเมื่อไหร่เนี่ย โอเค แดงกระพริบคือ 1-10% นะพูดง่ายๆนะครับ แบตอ่อนควรรีบนำไปชาร์จแล้ว แต่ถ้าแดงติดค้างก็ยังดีอยู่ก็เหลือประมาณ 10-40% นั่นเองนะครับ เป็นการบอกคร่าวๆผู้ใช้งานนะครับ สามารถกดเช็คได้ตลอดเวลานะครับ กดแตะ1ครั้งธรรมดานะครับ ถ้าเป็นแดงกระพริบพูดง่ายๆรีบเอาไปชาร์จทันทีนะครับสำหรับตัวนี้มีแบตเตอรี่แบตลิเธียมบิวอยู่ภายในตัวไฟฉายเนี่ย 200 มิลลิแอมป์เพราะฉะนั้นคำแนะนำคือต้องหมั่นชาร์จแบตเตอรี่บ่อยๆ อย่าปล่อยให้แบตหมด อย่าใช้งานจนแบตเตอรี่อ่อนบ่อยๆนะครับ พูดง่ายว่าให้แบตมันเหลือเยอะๆเข้าไว้นะครับ ยิ่งเกิน 70% ไว้ยิ่งดีนะครับ เป็นค่าที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็หมั่นชาร์จบ่อยๆนะครับ อย่างเช่น ถ้าไม่ได้ใช้เลยจริงๆนะครับ อย่างน้อยนะครับ ทุก 3-4 เดือนตามคู่มือบอกนะ4เดือนไม่เกิน 4 เดือนควรจะนำมาชาร์จครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการ กระตุ้นแบตเตอรี่แล้วก็ถนอมแบตเตอรี่ไปในตัวนะครับ โอเค ทีนี้มาพูดถึงการใช้งานต่อนะครับ กดแช่เพื่อเปิดนะครับ จะติดที่โหมด Eco นะครับ แล้วก็ถ้าเราต้องการเปลี่ยนโหมดนะครับ ให้เราแตะลงไปหนึ่งครั้งมันก็จะเป็น Low นะครับ อันนี้เป็น Low นะครับ แตะอีกทีหนึ่งเป็น Medium นะครับ แตะอีกทีหนึ่งเป็น High นะครับ อย่างที่บอกว่ามี 4 โหมด Eco Low Medium High เอาใหม่นะครับ แตะอีกหนึ่งทีนะครับ Eco นะครับ แตะอีกที Low นะครับ Medium High นะครับ กดแช่อีกทีหนึ่งปิดนะครับ โอเค ส่วนแสงสีแดงทำยังไง แสงสีแดงคือกดแช่ไว้มากกว่า 0.5 วินาทีนะครับ ปกติเราเปิดแสงสีขาวเราแช่ไว้ 0.5 นะครับแล้วปล่อยนิ้วจะเป็นแสงสีขาว แต่ถ้าแสงสีแดงให้กดแช่นานขึ้นหน่อยหนึ่ง อย่างเช่น ผมเปิดจากต่อจากขาวได้เลยนะครับ แต่ผมแช่ให้นานขึ้นมันจะติดที่แสงสีแดงนะครับ โอเค ผมปิดไปก่อนนะครับ ถ้าเมื่อกี้เราเปิดแสงสีขาวแล้วกดแช่ไว้ มันก็ติดที่แสงสีแดง ทีนี้ถ้ามันดับอยู่เงี้ยเราก็เปิดแสงสีแดง ถ้าเราต้องการใช้แสงสีแดงได้เลยเนี่ย เราก็กดแช่ไว้นานกว่า 0.5 วินาทีนะครับ พอมันแดงเราค่อยปล่อยนิ้วนะครับ มันก็จะเป็นติดแสงสีแดงติดค้างขึ้นมา แล้วก็อย่างที่เกริ่นไปตอนแรก แสงสีแดงมี 2 รูปแบบก็คือ ติดค้างแล้วก็กระพริบ การเลือกฟังก์ชันกระพริบก็คือกดแตะเหมือนกดแตะหนึ่งครั้งเหมือนการเลือกแสงสีขาวนะครับ มันจะเป็นไฟฉาย แสงสีแดงติดกระพริบเรียบร้อยนะครับ เป็นแฟลชนะครับ อันนี้มีประโยชน์อะไรก็คืออย่างเช่น ถ้าเราใช้เป็นพวงกุญแจรถ แล้วเรารถมีปัญหาเสียงจริง เราเอาไปวาง ตั้งทิ้งไว้บนรถให้มันเห็นไกลๆก็ได้นะครับ เห็นแค่นี้4ลูเมนแต่ว่าความสว่างถ้าระยะไกลมองเห็นได้ชัดเจนนะครับ ตัวนี้เรายังดีกว่าที่เราไม่ได้เปิดอะไรให้ไม่มีสัญลักษณ์สำหรับคนที่เขาตามมานะครับ ตัวนี้ก็ยังมีประโยชน์อยู่นะครับโอเค หรือในขณะที่เราใช้กระพริบแดงแล้วเราอยากเปลี่ยนเป็นสีขาวทำไงเราก็ กดแช่ไว้ใหม่ ปิด กดแช่ไว้ใหม่ แล้วก็พอมันติดแสงสีขาวแล้วก็ปล่อยนิ้วนะครับ แล้วก็ไล่โหมดได้เลยนะครับโอเคแค่นี้เองครับ การใช้งานไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนนะครับ ใช้ง่ายแล้วก็เช็คแบตเตอรี่ได้ในตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค ส่วนถัดมาลืมบอกไปนิดนึง เวลาเราเปิดใช้งานต่อเนื่องอย่างเช่นโหมด High นะครับ โหมด High เนี่ยก็ถ้าเราเหมือนไฟฉาย แบรนด์ทุกๆ รุ่นทุกยี่ห้อที่เป็นไฟฉายแบรนด์ พอเราเปิดโหมด High หรือโหมดสว่างสูงสุดต่อเนื่อง มันก็จะเกิดความร้อนสะสมเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ body บางแต่ว่าแข็งแรงแล้วก็ช่วยในการระบายความร้อนได้ดี ความสว่างไม่สูงมาก เปิดสักพักใหญ่ๆมันถึงจะมีความร้อน พอมีความร้อนสะสมแล้วก็เปิดต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนี่ย ตัววงจรเขาจะมีตัวช่วย เขาเรียกช่วย drop แสงเองเวลามันร้อนสูงแล้วครับ แล้วก็ถ้าเราเปิดใช้งานแช่ไปเลยยาวๆ โดยที่เราไม่เปลี่ยนโหมดไม่ปิดอะไรไปเนี่ย แสงมันจะ drop ลงไปเองเรื่อยๆ จนถึงระดับ Eco เมื่อไหร่คือระดับต่ำสุดเมื่อไหร่แล้วเรายังเปิดอยู่โดยที่เราไม่ปิดเลยเนี่ย แบตเตอรี่ก็อ่อนลงเรื่อยๆ เขาก็จะกระพริบเป็นไฟสีแดงกระพริบเตือนแทนว่ามัน critical แล้วคุณควรจะเปลี่ยน หรือคุณควรจะนำไปชาร์จเล็บให้ไวทันทีนะครับ เพื่อป้องกันตัวแบตเตอรี่ไม่ให้มันเสียหายได้ง่ายนะครับโอเค นี่คืออีกฟังก์ชันหนึ่งที่ตัว E03 ทำมาเหมือนไฟฉายปกติทั่วไปเลยนะครับ สำหรับลำดับถัดมานะครับก็จะเป็นการ charging นะครับใช้เวลาชาร์จประมาณชั่วโมงกว่าๆชั่วโมง 20 นาทีไม่เกินชั่วโมง 40 นาทีโดยประมาณจะเป็นที่เป็นอะแดปเตอร์มาตรฐานนะครับเดี๋ยวผมจะ test จากสายชาร์จที่แถมนะครับสายชาร์จที่แถมเป็นโปรโมชั่นของทางร้านนะครับไม่ใช่แถมมาจากทาง Fenix เพราะฉะนั้น ถ้ามันหมดก็ต้องขออภัยนะครับเป็นคลิปรีวิวมันอาจจะสมมุติว่าอีก 3-4 เดือนมันหมดไปหรือว่าสายชาร์จผมหมดสต็อกหมดไม่เหลือแล้วก็ต้องขออภัยนะครับแต่ว่าหน้าเว็บจะเป็นหน้าอัปเดตนะครับหน้าเว็บไซต์ถ้าเกิดว่าสินค้าไม่ได้แถมแล้วผมก็จะตัดออกลบออกแต่ถ้า ยังแถมอยู่ผมจะเขียนไว้ที่หน้าเว็บไซต์ว่ายังมีแถมนะครับแล้วก็ ลูกค้าสามารถถามได้แล้วก็ ถ้านานๆไปอย่างเช่นผมเคยเจอว่าผมเคยแจ้งว่าแถมแต่ว่าล็อตใหม่เนี่ยก็แถมเหมือนกันแต่ package มันเปลี่ยนใหม่ก็ไม่ต้องตกใจเพราะว่าอย่างสินค้าพวกนี้มันก็มีการ อัปเกรดบริษัทเดิมอ่ะเขาก็ทำ package ใหม่แค่นั้นเองแต่ว่าสายข้างในก็เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องแปลกใจแค่นั้นเอง โอเคต่อไปเรามาดูเรื่องของการชาร์จตัวไฟฉายพวงกุญแจ E03R นะครับตัวนี้ผมมีตัวปลั๊กไฟมาปลั๊กไฟพ่วงมาแล้วก็ USB adapter ที่ว่าถ้าใครสนใจก็ซื้อเพิ่มได้ในราคา 20 บาทนะครับตัวนี้ใครมีแล้วก็ไม่ต้องนะครับก็คือไปเสียบชาร์จผ่าน USB port คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือว่าของโทรศัพท์ที่มีอยู่ที่บ้านได้เลยนะครับ แล้วก็ผมก็จะเสียบสายชาร์จตัวที่แถมให้นะครับเป็น Type C นะครับ ถอดจุกยางช่องชาร์จของตัว E03 ออกมานะครับแล้วก็เสียบชาร์จโอเคนะครับมันจะเป็นไฟสีแดงติดแบบนี้นะครับแล้วก็เวลาชาร์จใช้เวลาชาร์จก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆขึ้นอยู่กับการจ่ายไฟของตัว USB adapter ตัวนี้แหละหรือแหล่งจ่ายไฟนะครับจ่ายไฟกระแสสูงจ่ายไฟเร็วก็ชาร์จเต็มเร็วหน่อยนะครับ โอเคแล้วก็พิเศษสำหรับรุ่น Fenix E03R นะครับเป็นสิ่งที่ผมเจอโดยบางเขาเรียกว่าเจอโดยตั้งใจดีกว่าเพราะว่าปกติ หลายๆคนหลายๆลูกค้าเคยชอบถามมาไฟฉายที่ชาร์จในตัวสามารถเปิดขณะชาร์จได้ไหมถ้าผมจำได้ผมจะ test ให้อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ลอง test แล้วใช้ได้นะครับไม่มีบอกในคู่มือนะครับเพราะฉะนั้นผมชาร์จอยู่ขณะชาร์จเป็นไฟสีแดงที่บอกชาร์จเต็มเปลี่ยนเป็นไฟสีเขียว แต่ว่าถ้าเราต้องการเปิดใช้งานล่ะก็คือกดแช่ไว้เหมือนปกตินะครับมันติดขึ้นมาโดยที่ไฟชาร์จยังติดอยู่เห็นไหมครับ และสามารถเปลี่ยนโหมดได้นะครับแต่ว่าเท่าที่ผมลองนะครับในขณะที่แบตเตอรี่มันน่าจะยัง 70-100% เนี่ยมันได้แค่2โหมดผมไม่แน่ใจว่าเป็นข้อจำกัด หรือเปล่านะครับหรือว่าถ้าชาร์จ เต็มแล้วเราเปิดได้มากกว่านี้ไหมอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าเอาง่ายๆว่าก็ยังดีกว่า รุ่นทั่วไปที่เสียบชาร์จไปแต่ไม่สามารถใช้ได้นะครับตัวนี้ก็สามารถใช้ได้แต่มีข้อแม้เหมือนกันว่าเวลาเราชาร์จไปใช้ไปมันก็จะแบตเตอรี่จะเต็มช้ามากเหมือนกันนะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนไปใช้แสงสีแดงได้นะครับกดค้างเหมือนปกตินะครับพูดง่ายว่าใช้ยังได้2โหมดด้วยนะครับแบบนี้นะครับนี่คือข้อดีอีกรุ่นหนึ่งอีกข้อหนึ่งของ Fenix E03R ที่ทำได้นั่นเองนะครับโอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็น่าจะครบถ้วนนะครับสำหรับการใช้งานนะครับใครสนใจยังไงก็ติดต่อได้ที่ ร้านคือเว็บไซต์ thailightshop.com นะครับจะมีอัปเดตที่สุด YouTube ผมจะทำลงคลิปรีวิวเน้นการใช้งานเป็นให้ลูกค้าเป็นหลัก แล้วก็จะ add ลิงก์ YouTube เข้าไปในหน้าเว็บไซต์เพื่อให้เป็น ข้อมูล Information เพิ่มสำหรับการใช้งานที่เห็นภาพนะครับ แต่ว่ารายละเอียดทั้งหมดสเปค เว็บจากผู้ผลิตทั้งทุกอย่างผมจะลงรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ วิธีการใช้งานราคาทุกอย่างหมด จริงๆ ราคาก็มีบอกอยู่ทุกรุ่นที่ใต้คลิป description ใต้คลิป ถ้าลูกค้าอาจจะไม่เคยกดดูว่า description มันกดได้นะครับ description ใต้คลิปมันจะมี ปุ่มลูกศรตัวใต้คลิป รีวิวเนี่ยกดแตกออกมาดูนะครับ มันจะเจอว่ารุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ คลิกดูลิงก์ทางร้านได้ที่ไหน ติดต่อเบอร์อะไรได้ แต่ว่าส่วนใหญ่บางลูกค้าไม่ค่อยได้ดูก็จะไม่ทราบว่าราคาเป็นยังไงนะครับ โอเค เพราะว่าคลิปรีวิวเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันจะอยู่ยาวเป็นปีๆนะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีอยู่จนตั้งแต่ผมทำรีวิวคลิปแรกมาจนมันทุกวันนี้จะเป็นร้อยกว่าคลิปแล้วนะครับ โอเค แล้วก็ ทุกครั้งที่ลูกค้าโทรมาถามนะก็คือแจ้งได้เลยว่า ยี่ห้ออะไรรุ่นไหนนะครับ ก็จะตอบได้ง่ายขึ้นนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ทางร้านด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูตัวอย่างแสงตอนกลางคืนของไฟฉายพวงกุญแจ Fenix E03R นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มกดที่แสงสีขาวที่เป็นโหมด Eco ก่อนนะครับ ต่ำสุด Eco นะครับ แต่เปลี่ยนหนึ่งครั้งจะเป็น Low นะครับ อันนี้ Low แล้วก็ Medium High นะครับ สูงสุดที่ High 260 ลูเมนถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับไฟฉายไซส์เล็กพวงกุญแจขนาดนี้นะครับ คราวนี้เอามือลงก็จะเห็นความมืดสนิทนะครับส่องขึ้นไปก็จะเห็นความสว่างที่ 260 ลูเมนเต็มๆนะครับ ถ้ากดแช่จะเป็นแสงสีแดงอีกทีหนึ่งนะครับ กดแช่ไว้นะครับ เป็นแดงติดค้างนะครับ นี่ฮะ แดงติดค้าง แต่อีกทีหนึ่งจะเป็นแดงกระพริบนะครับ ตัวนี้แดงกระพริบ ก็เป็นไฟฉายพวงกุญแจที่ถือว่าสว่างครบเครื่องนะครับ ใครสนใจไฟฉายพวงกุญแจก็ ลองดู Fenix E03R นะครับ เป็นทางเลือกได้เลยครับ